ຂອງຝຣັ່ງຜູ້ນັ້ນນະ ໝົດເທົ່າໃດ? 800,000 ເກັບນຳລາວນະ 800,000 ແລ້ວລາວຕື່ນ ລາວແຫຼະມາຖາມ.
ใครที่คิดจะไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ ควรระวังนะครับ เวลาซื้อของนะ เราต้องศึกษาราคาให้ดีนะครับ เพราะเราจะโดนแม่ค้าลาวโกงเงินนะครับ แม่ค้าลาวนะครับ ถ้าเห็นเราเป็นชาวต่างชาติ หรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เขาจะขายของให้เราแพงมากเลยนะครับทุกคน มีชาวต่างชาติคนหนึ่งไปทำบุญอยู่ที่หลวงพระบาง ทำบุญไม่ถึง 10 นาที แต่เสียตังค์ไป 1,000 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติบางคนเขาไม่รู้อะไรนะครับ ก็เหมือนบางคนที่มาเที่ยวประเทศไทยนี่แหละ แต่ประเทศไทยนะครับ แม่ค้าชาวขายของคนไทยนะครับ เขาจะไม่โกงเงินเรา เขาจะไม่รีดไถตังค์เรานะครับ เพราะแม่ค้าชาวไทยหรืออยู่ที่ประเทศไทย เขาจะปักราคาหรือว่าติดราคาไว้ให้เราได้ดูได้เห็นนะครับ นี่แหละครับทุกคน การที่จะไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ การที่เราจะซื้อของอะไรนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันแพงเกินความเป็นจริงนะครับ ทุกคนอย่าไปซื้อครับนะ แม้กระทั่งคนลาวด้วยกันนะครับ แม่ค้าชาวขายยังโกงกันเลยนะครับ ตอนที่บ่าวพรกลับไปบ้านนะครับนะ เห็นว่าเรามาจากไทยใหม่ๆ นะครับ เดินไปซื้อ M100 นะครับ รู้ไหมครับ แม่ค้าขายให้ผมเท่าไหร่ M100 ขวดละ 40 บาท 2 ขวด 80 บาทนะ อันนี้นะครับ แม่ค้าชาวขายที่ประเทศลาวนะครับ ชอบโกงเงินนะครับ ชอบขายราคาเกินความเป็นจริงนะครับ ชาวต่างชาติที่ไปทำบุญนะครับนะ เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ พอเขาทำบุญเสร็จนะครับ พระมันเหลืออยู่หลายองค์ใช่ไหม มันก็มีแม่ค้านี่แหละ คอยเอาของมายัดเยียดให้เรานะครับ ส่วนชาวต่างชาติเขาก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เขาก็งึกเหมือนส่ายหัวรับนั่นแหละ แม่ค้าคนนี้เขาก็เอาของให้ เอาข้าว เอาขนมให้นะครับนะ พอใส่บุญเพิ่มไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาถามราคานะครับ เขาคิด ถาดละ 100,000 กีบนะครับ นะ ซื้อไปห้าหกถาด ตกไป 800,000 กว่ากีบนะครับ เป็นเงินไทยก็ 1,000 กว่าบาทนะครับ นะ ชาวต่างชาติคนนี้นะครับ เขาก็ไปหาน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ช่วยมาคุยให้นะครับ แม่ค้าก็ทำหน้ามึนนะครับ ก็บอกว่า เขาได้อธิบายไปแล้ว ได้บอกชาวต่างชาติไปแล้วว่ามันถาดละ 100,000 กีบนะครับ ส่วนชาวต่างชาติเขาก็ทำหน้าเหมือนไม่พอใจนะครับ นะ แบบนี้นะครับ รีดไถยัดเยียดแบบนี้นะครับ มันจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่อยากไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ นะ ขายแพงได้นะครับ นะ แต่มันก็แพงเกินไปนะครับ นะ อันนี้คือแบบเห็นแก่ตัวเกินไปนะครับ มันจะทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขามาเที่ยวนะครับ เขาก็จะเอาไปพูดต่างๆ นานา ทีนี้มันก็ไม่อยากมีใครมาเที่ยวประเทศลาวนะครับ สร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศตัวเองนะครับ เพราะความโลภมากนะครับ อยากได้เกินไปนะครับ นี่แหละครับ นิสัยของแม่ค้าลาวนะครับ ผมก็ฝากถึงนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวฝั่งไทยนะครับ ที่คิดจะไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ เราต้องศึกษาต้นทางดีๆ ร้านอาหารก่อนที่เราจะเข้าไปกิน เราต้องศึกษาราคาดีๆ นะครับ โรงแรมที่เราจะพัก เราต้องศึกษาราคาดีๆ นะครับ เพราะเราจะโดนโกงนะครับ นะ นี่แหละนะครับ ผมถึงบอกว่านะครับ ประเทศไทยนะครับ เขาจะไม่ทำแบบนี้กับนักท่องเที่ยวนะ น้ำขวดละ 10 บาทนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลอะไรต่างๆ นานานะครับ นักท่องเที่ยวล้นสนามนะครับ ล้นถนนนะครับ เขาก็ขายขวดละ 10 บาทเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะขายอะไรแพงนะครับ เราต้องคิดเยอะๆ นะครับ อย่าอยากได้เกินตัวนะครับ นะ มันจะทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ เบื่อหน่าย และไม่มีใครอยากไปเที่ยวที่ประเทศลาว เดี๋ยวบ่าวพรมีคลิปนะครับ สาวคนหนึ่งนะครับ ที่เขาไปใส่บาตรทำบุญ แล้วก็เขาไปพบเจอกับนักท่องเที่ยวคนนี้ ซึ่งสาวคนนี้เขาก็ไปซื้อนะครับ เหมือนก็เขาก็ไม่พอใจที่แม่ค้าเอาขนมมายัดเยียดให้เขาเหมือนกันนะ แต่เขาก็ซื้อช่วย แต่ซื้อไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเขารู้ทันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆ กันครับ
ເລື່ອງທີ່ບໍ່ໜ້າປະທັບໃຈແຮງນະ ຄືຂ້ອຍໄດ້ມາຫຼິ້ນຫຼວງພະບາງ ເຊິ່ງເປັນເມືອງມໍລະດົກໂລກເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ແນ່ນອນການມາຫຼິ້ນຫຼວງພະບາງນະ ສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືການໃສ່ບາດ. ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ລອງໃສ່ ເພາະວ່າຫຍັງ ຄູບາຫຼາຍອົງແຮງ ເຊິ່ງມີວັດຫຼາຍແຮງຫຍັງຊີ້ນະ. ຂ້ອຍກໍເລີຍແບບຕັດສິນໃຈຊວນພີ່ນ້ອງນະ ມາໃສ່ບາດຫຍັງເນາະ ລຸກແຕ່ເຊົ້າມາໃສ່ບາດຫຍັງນະ. ແຕ່ທັງນີ້ທັງນັ້ນຫັ້ນນະ ເຮົາຮູ້ຢູ່ແລ້ວເນາະວ່າ ເຮົາເປັນຄົນລາວນະ ເຮົາກໍຕ້ອງກຽມຂະໜົມອີ່ຫຍັງຊີ້. ເຊິ່ງພວກຂ້ອຍກໍຊື້ຂະໜົມມາ ເຊິ່ງຊື້ຂະໜົມມາແຕ່ເຮົາບໍ່ມີຂັນ ແລະ ຢູ່ນີ້ຫັ້ນນະ ຂໍ້ດີກໍຄືເພິ່ນມີຄົນອຳນວຍຄວາມສະດວກເນາະ ກໍຄືແບບມີຄົນຂາຍໃຫ້ວ່າຊີ້ຊະ ມີກະຕ່າ ມີຂະໜົມ ມີເຂົ້າ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ແລ້ວແຕ່ວ່າເຮົາຊິເອົາ. ລາຄາບາງຄົນກໍຊິ 100,000 ບໍ ຫຼືວ່າ 50,000. ດ້ວຍລາຄານີ້ເຮົາກໍຮູ້ສຶກວ່າ ມັນກໍຍັງສູງເກີນໄປສຳລັບເຮົາຫັ້ນນະ ທີ່ແບບເຮົາພີ່ນ້ອງຫຼາຍຄົນນະ ກໍເລີຍພາກັນຊື້ຂະໜົມມາແຕ່ນອກ ແຕ່ກໍມີການອຸດໜູນເຂົ້າເພິ່ນຢູ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ນັ່ງບ່ອນເພິ່ນ ຫຍັງປະມານນີ້. ແຕ່ສິ່ງທີ່ບໍ່ມັກທີ່ສຸດ ບໍ່ມັກຄືການຍັດຢຽດ. ຂ້ອຍເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ບໍ່ມັກການຍັດຢຽດແຮງ. ແລ້ວບັດນີ້ຄືມື້ນີ້ເນາະ ແນ່ນອນເຮົາໃສ່ໄປແລ້ວ ຄູບາຫັ້ນນະ ກໍມີຫຼາຍອົງ ເອົາເຂົ້າຫັ້ນນະ ຢູ່ດີໆ ເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ເຮົາເລີຍເດ້. ແບບວ່າ ເອົ້າ ເອົ້າ ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍບໍ່ເອົາ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດໄດ້ສ່ຳໃດເຮົາກໍເອົາສ່ຳນັ້ນ ຊິໃຫ້ໃສ່ຈົນຄົບຫັ້ນນະ ມັນກະເປັນໄປໄດ້ຍາກເນາະ ເພາະວ່າມີຫຼາຍວັດແຮງອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ມີປະມານເຈັດວັດຫຍັງປະມານນີ້ ມາໃສ່ຢູ່ຕໍ່ໜ້າເຮົາເລີຍ ເອົາຂະໜົມອີ່ຫຍັງຫັ້ນມາວາງໃສ່ແບບຍັດຢຽດນະ. ຂ້ອຍກໍບອກວ່າຂ້ອຍບໍ່ເອົາ ແຕ່ຂ້ອຍກໍຢ້ານແບບຄົນອື່ນບໍ່ຮູ້ຄືຂ້ອຍນະ ກໍຊິເອົາ. ແລ້ວເລື່ອງມີຊີ້ ມີຝຣັ່ງຜູ້ໜຶ່ງໄດ້ມານັ່ງໃກ້ໆກັນນີ້ແຫຼະ ລາວບໍ່ໄດ້ຮູ້ເນາະ ລາວບໍ່ໄດ້ຮູ້ພາສາລາວຫຍັງນະ ແລ້ວບັດນີ້ລາວໃສ່ໄປແລ້ວເນາະ ແລະຜູ້ເປັນແມ່ຄ້າຫັ້ນນະ ໄປເອົາຂະໜົມຫັ້ນນະ ໄປຍັດຢຽດໃຫ້ລາວ ເອົາບໍ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ ແລ້ວກະເອົາເຂົ້າອີ່ຫຍັງມາໃຫ້ລາວເລີຍ ອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ລາວກໍງຶກຫົວ ງຶກຫົວ ລາວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃຈໃດ໋. ຕອນທີໜຶ່ງຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າອີ່ຫຍັງຈັ່ງໃດເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຕົ້ນປາຍສາເຫດ ແຕ່ມາຮູ້ຕອນສຸດທ້າຍຄືຕອນໄລ່ເງິນ ເຊິ່ງພວກຂ້ອຍກໍໃຊ້ນຳລາວຫັ້ນນະ ກໍໝົດປະມານ 300,000 ປາຍເດ້ ທັງໆທີ່ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ. ແຕ່ຮູ້ບໍ່ ຂອງຝຣັ່ງຜູ້ນັ້ນນະ ໝົດເທົ່າໃດ? 800,000 ເກັບນຳລາວນະ 800,000 ແລ້ວລາວຕື່ນ ລາວແຫຼະມາຖາມພວກຂ້ອຍວ່າ ເອົ້າ ພວກເຈົ້າບອກຂ້ອຍແດ່ວ່າ 800,000 ນີ້ມັນແມ່ນຫຍັງ? ເຮົາກໍວ່າ ເອົ້າ ເຮົາກໍຖາມແມ່ຄ້າເນາະ ເອົ້າ ແມ່ຄ້າ ຂອງລາວຄືຮອດ 800,000 ຫຍັງປະມານນີ້. ເອົ້າ ຂ້ອຍບອກລາວແລ້ວເດ້ວ່າກະຕ່າລະແສນ ລາວເອົາຫົກກະຕ່າ ແລ້ວເຂົ້າ ມີເຂົ້າອີກ ກໍເປັນ 800,000. ແລ້ວຂ້ອຍວ່າ ຮະ 800,000 ພວກເຈົ້າ ແບບວ່າ ມັນໂຄດແພງເລີຍໃດ໋ ສຳລັບການໃສ່ບາດນະ ແລະເຮັດໜ້າຕາເສີຍ ແລະເຮົາກໍແບບວ່າ ເອົ້າ ເຮົາກໍເວົ້າແທນລາວເນາະ ລາວບໍ່ໄດ້ຮູ້ໃດ໋ພາສາລາວວ່າແມ່ນຫຍັງນະ ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືເອົາມາໃຫ້ລາວເລີຍ ລາວກໍໃສ່ໄປຕາມປົກກະຕິຂອງລາວ ແລ້ວເຈົ້າຊິມາເກັບຫວາ ຄືເຈົ້າເອົາມາໃຫ້ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍບໍ່ເອົາ ເຈົ້າກໍຍັງມາໃຫ້ຂ້ອຍຢູ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ມັນຄືການຍັດຢຽດຢ່າງໜຶ່ງ. ແລ້ວຜູ້ນັ້ນນະກໍເຮັດໜ້າຕາເສີຍ ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ສົນຫຍັງ ແລະຂ້ອຍລະວ່າ ເອົ້າ ບັດນີ້ອັນນີ້ເປັນເມືອງມໍລະດົກໂລກໃດ໋ພວກເຈົ້າ ນັກທ່ອງທ່ຽວມາຫຼິ້ນຫັ້ນນະ ຍ້ອນເຂົາເຈົ້າປະທັບໃຈອີ່ຫຍັງໃນວັດທະນະທຳເຮົາບໍ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ ແຕ່ມັນຊິມາເສຍນຳຄົນຈຳພວກນີ້ທີ່ເຫັນແກ່ໂຕຂະໜາດໃດ ໂລບຈົນເກີນໄປ. ຄືສົມມຸດພໍດີພໍງາມມັນກໍຊິໂອເຄ ຫຼືວ່າເຈົ້າສື່ສານເປັນພາສາອັງກິດແບບເວົ້າໃຫ້ລະອຽດນະ ກໍຊິໂອເຄ. ແລ້ວບໍ່ເຄີຍຄິດວ່າໃຈເພິ່ນໃຈໂຕ ຄືສົມມຸດເຈົ້າໄປທ່ຽວຕ່າງປະເທດເນາະ ແລ້ວເຈົ້າບໍ່ຮູ້ພາສາເຂົາເຈົ້າ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເອົາມາໃຫ້ເຈົ້າ ເຈົ້າມັກບໍ່? ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຄິດເລີຍ. ຂ້ອຍກໍແບບ ຂ້ອຍຈົນແບບ ອີ່ຕົນລາວຫັ້ນນະ ແລ້ວລາວບໍ່ມີເງິນ ແລ້ວລາວກໍໄດ້ຖາມວ່າ ຕູ້ ATM ອີ່ຫຍັງຢູ່ໃສ? ບັດນີ້ໄດ້ເຮັດໄປແລ້ວເດ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່ລະ? ໄດ້ເອົາຂອງເຂົາເຈົ້າ ອັນຝຣັ່ງຜູ້ນັ້ນນະ ໄດ້ເອົາຂອງເຂົາເຈົ້າໄປລະ ກໍຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ເງິນ ແຕ່ວ່າ 800,000 ພວກເຈົ້າ ສ່ວນຊິຫາເງິນ 800,000 ນະ ບໍ່ໄດ້ງ່າຍເລີຍ. ຄືຂ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ຂ້ອຍເປັນວຽກພະນັກງານນີ້ນະ ຂ້ອຍເຮັດງານເປັນພະນັກງານເງິນເດືອນຫຍັງນະ 800,000 ບໍ່ໄດ້ແມ່ນເລື່ອງນ້ອຍໆ ແຮງໃດ໋ ກິນເຂົ້າໄດ້ຫຼາຍຄາບເລີຍໄດ໋. ແຕ່ອັນນີ້ໃສ່ບາດບໍ່ຮອດ 10 ນາທີ ເສຍເງິນໄປ 800,000 ແບບໂຄດບໍ່ມັກ. ຫຼືວ່າມີໃຜເປັນພີ່ນ້ອງນະ ມີພີ່ນ້ອງທີ່ເຮັດກ່ຽວກັບອາຊີບນີ້ນະ ຢູ່ຫຼວງພະບາງ ແນະນຳກັນເລີຍເດີ ຢ່າສູ່ເຮັດຈັ່ງຊີ້ໃຫ້ມັນເສຍຊື່ສຽງປະເທດ ມັນບໍ່ໄດ້ຄຸ້ມ. ຢ່າສູ່ເຫັນແກ່ໂຕ ເຈົ້າຊິບາບ ເຈົ້າຊິບໍ່ໄດ້ບຸນຈັກດີ້. ແທນທີ່ຊິຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນ ໃຫ້ເຂົາຮູ້ ແລະໃຫ້ເຂົາ ຕ່າງປະເທດ ໃຫ້ເຂົາແນະນຳວ່າ ຢູ່ລາວມັນດີຈັ່ງຊີ້ ອັນນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ຍ້ອນພວກເຈົ້າ. ມື້ໃດມື້ໜຶ່ງເຈົ້າແຮ່ງຊິທຸກຕື່ມ. ຝາກໄວ້ແຕ່ເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
นี่แหละครับทุกคน การที่จะไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ช่วยแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อให้คนที่เขาที่จะไปเที่ยวประเทศลาว ช่วยกันระมัดระวังนะครับ เพราะว่าแม่ค้าลาวนะครับ ชอบแบบว่าปรับราคาขึ้นนะครับ เวลาเราจะซื้ออะไร เขาเห็นว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยครับ เขาจะขายแพงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม ขนม นมเนย อะไรก็แล้วแต่นะครับนะ เพราะว่าจากที่ไทยแค่ 10 บาท 20 บาท เขาจะขายไป 50-60 บาท อะไรแบบนี้ครับ ทุกคนนะครับ ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าแม่ค้าลาวนี่คือตัวดีเลยนะครับ